แต่ว่าตอนนี้เราจะพาทุกคนมา ดี ไอ วาย ทำโคมยี่เป็งกันดีกว่า เพราะว่าโคมยี่เป็งเนี่ยเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์
ค่ะ
ของทางภาคเหนือเลยใช่ไหมเวลามี่งานมีเทศกาลอะไรอย่างนี้นะครับผม
ใช ค่ะ
แล้วตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยทำด้วยพี่ทิชาเคยทำไหม
ไม่เคยทำเคยทำแต่กระทง
อ่ะลองมาดูว่า วันนี้เราจะรอดหรือเราจะรุ่ง เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาดีกว่านะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คุณพี่มาจากภาคเหนือกันเลยหรือเปล่าคะเนี่ย มาจากภาคเหนือกันจริงๆนะญี่ปุ่น
อ๋อเหนือไหนครับพี่
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
มาจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำโคมกันดีกว่านะคะอ่ะอันนี้อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะคุณพี่คร่าว
จากจังหวัดเชียงใหม่ อ่า ครับ
ตัวนี้จะเป็นอ่าตัวโครงไม้ไผ่นะครับผม กับตัวกระดาษสานะครับผมที่ใช้ในการหุ้มหุ้มตัวโคม
อ่า
ๆค่ะ
นะครับผม โคมที่โคมนี้ที่เรามาเอามาให้ทำกิจกรรมนะครับ ก็จะมีเป็นสองแบบนะครับ จะเป็นโคมดาวนะครับโคมที่เป็นลักษณะแบบโบราณนี้นะครับ ก็จะเป็นโคมโคมแปดเหลี่ยมหรือว่าโคมธรรมจักรนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากเลยนะครับ
โอเค
โอ้มีคนทำกันอยู่เต็มเลย
ผม
อ๋อใช่ใช่งั้น
เยี่ยมเลย
งั้นพี่ชายเราทำคนละแบบดีไหม
อ่าได้
ดีไหมฮะอ่าพี่ชายพี่ชายเลือกก่อนเอาเป็นอะไรดี
ได้เลยค่ะ อ่าลิซ่าทำเป็นดาวก็ได้
งั้นผมทำเป็นคมยี่เป่ง
ผมยี่เป่งอ่าโอเค
เออเอ๊ะเดี๋ยวกันนะมันต้องลักษณะไหนนะฮะมันต้อง
หงายขึ้นเหรอคะ
อย่างนี้ใช่ป่ะฮะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่าวันนี้จะก็เป็นแบบนี้เนาะ
ทรงนี้
อ่าต้องทำยังไงบ้างคะขั้นตอน
หลังจากได้ตัวโครงที่ว่าขึ้นโครงมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราจะหุ้มด้วยกระดาษสานะครับผม
ได้โครงแล้ว ใช้กระดาษสาเนาะอ่าโอเคนะคะ
ใช้กระดาษสา อ่า
เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษสา แล้วก็ทำแบบที่คุณพี่ทำตัดครึ่งหนึ่ง
ตัดให้ขนาดที่ว่าพอดีสำหรับ
ให้พอดีกับ
โคมนี้นะครับผม
โครงของเรานะคะ
ครับเพื่อจะขึ้นขึ้นตัวโคมนะครับ
อ๋อ
อ่าโอเคค่ะ
หลังจากนั้นเราใช้อ่า
ใช้กาวเหรอคะ
ใช้กาวแปะ
อุ้ย feel แบบว่าประดิษฐ์ประดอย
นี่เดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนนะครับ
ตอนเรียนหนังสือ
วิชากพอถ้าเกิดใครทันนะฮะ
คุณ เด็กๆสมัยนี้ทันไหม
<laughs> วิชาอะไรนะการงานสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
พื้นฐาน การทานการงานพื้นฐานอาชีพเออ
อ๋อการงานพื้นฐานอาชีพ
จะแปะสองด้านนะครับ
ค่ะแปะสองด้านเลยแบบนี้ทากาวลงไปเลยนะคะ
แปะพอมันมา
แล้วก็ติดกระดาษสาเข้าไป
จากนั้นเรา นะครับ
อ่า
อ่า
แบบนี้ สีสวยด้วยเลือกสีเขียวมาเลย
ใช่
แล้วก็
แปะกับโครงไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าแล้วส่วนที่มันเกินมาเราทำยังไงครับอันนี้
เราใช้กรรไกรตัดออกครับ
อ๋อตัดออกเลยเหรอะฮะอ๋อโอเคโอเค
อ๋อตัดออกได้เลยเนาะ
เราจะหุ้มอย่างนี้ไปทุกด้านเลย
ทั้งหมดเลยทุกด้าน อ่า
อืมอ่า เอ๊ะแล้ว
ให้ลอง
สามชั่วโมงเราจะเสร็จไหมครับพี่ทิชา
<laughs> จะไม่มีฝีมือด้านนี้เลยเหรอ
เวลาไลฟ์มันมีกี่ชั่วโมงนะฮะ
เราจะลองดู เราจะทำให้ดีที่สุด
เราจะลองดูสักตั้งนะฮะ
ด้านก็ได้ครับผม
เราจะทำให้ดีที่สุด
เดี๋ยวลองทำตรงตรงนี้นิดนึงแล้วก็ได้นะครับอ่ะเราลงมือกันเลยดีกว่าอย่ารอช้า
อ่าได้เลย
อ๋อใช้ใช้นั้นได้ไหมฮะอ่ะดีกว่าครับผม
อ่ะแล้วนี้ที่ชาติตัดตรงนี้เลยปะคะ หรือว่าตัดตรงนี้
อ่านี่
อาจจะต้องให้คุณพี่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน
พี่เขาบอกว่า ให้ทากาวลงไปก่อนนะฮะ
อืม
นี
แล้วตัดลงไปอย่างนั้น
่ นี่นะครับ
อ่า เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะคุณพี่
เราก็จะเก็บรายละเอียดส่วนด้านนี้นะครับผมที่ว่าเป็นกระดาษส่วนเกินมานะครับ
ค่ะ เก็บกระดาษส่วนเกินเนาะ ก็คือ
ตัดออกเลยครับ
ตัดออกเลยตามโครงของเราได้เลยใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า ตัดลงอย่างนี้เลย
ผมไปด้วยความรวดเร็วนะครับ
ได้เลยค่ะ ของของญี่ปุ่นก็คือพัน
ใช่
รอบหนึ่งเลย
พันรอบหนึ่งแล้วก็เสร็จเลย
สรุปเดายาก เพราะมีห้าแฉก
ใช่แล้ว
ต้องตัดทั้งห้าแฉกออกไป
ใครที่แบบว่าอยากจะมาทำกิจกรรม ดี ไอ วาย แบบนี้ในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงนะฮะก็มาเลยอย่ารอช้าทุกคน
จะเป็นด้านนี้ครับ
ได้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวที่ฉันจะลองทำแล้วนะ
อ่า จะทำเลย
คือต้องปิดด้านนี้ด้วย
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ลงมาอย่างนี้
ใช่ครับ
กระดาษมันไม่พอ
เอาเอาเอาด้านนี้ก่อนก็ได้
อุ๊บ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 
ด้านนี้
นี่โอ้ยมันไม่ยากนะครับ
ได้ไหม
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
เอาทีละด้านก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
นี่ อ่าแล้วก็เอากระดาษกระดาษกระดาษเพิ่ม
เกินมาก็เอาใช้กรรไกรตัด
ตัดได้เลยค่ะ
ไม่เกินครับผมมันขาด อ่าเฮ้ย
<laughs> ขอกระดาษเพิ่มได้ไหม
โอ้ พี่ชานี้เสร็จแล้วนะ
โอ้ของญี่ปุ่นดูแบบใกล้เสร็จแล้วอะ
นี่เสร็จแล้วเนี่ย
ดูใกล้ความจริง
ใช่
อะยังไงมาลองทำกันได้นะคะ จริงๆเขามีกระทงหลากหลายแบบเลยนะคะ ให้ลองได้มา ดี ไอ วาย ด้วยกันนะ ก็จะมีทำกระทงแบบโคมล้านนาแบบนี้ หรือว่าจะเป็นกระทงกะลามะพร้าวก็ได้ค่ะ
ครับ
มีกระทงใบลานเมื่อกี้เห็นละอยู่ด้านนู้นนะคะ
อืม อ่า
แล้วก็มีกระทงกับกล้วย
ครับ
กระทงรวงข้าว ถ้าใครยังไม่เคยเห็นลองมาดูกันได้ในงานนี้นะคะ
เมื่อกี้ตกใจเห็นควันขึ้นนึกว่า อ๋อโอเค
ไม่แล้ว เขามีจุดตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือจะผลิตจากวัสดุธรรมชาตินะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวเราให้พี่เขาภาษาที่ดูให้เป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ไหม
ใช่ ให้คุณพี่ทำให้ดูดีกว่าที่จะทำน่าจะอีกสามชั่วโมง
อ่า แต่ของผมก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ใช่ไหมแล้วก็พันให้รอบอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่า
ใกล้เคียงนะ อ๋อ แล้วเราจะวางเทียนเข้าไปข้างในหรือเปล่าคะคุณพี่หรือว่าไง เทียนอันนี้คนละอันกัน
อ๋อ
อ๋อ แสดงว่าอันนี้ก็คือเอาไว้ห้อยประดับตกแต่งเฉยๆได้เลย
อ่าเป็นการประดับตกแต่งนี่ก็จะห้อยๆไว้อย่างนี้ด้วยนะครับผม
อันนี้เนาะ สวยงามเลยแต่ว่าอะถ้าสำหรับเทียนก็อาจจะเป็น
เออ
เป็นโคมใบใหญ่
โคมใบใหญ่
โคมใหญ่อ่า
โคมใบใหญ่แบบ
ประมาณไหนฮะขอดูได้ไหมครับ
ไซส์ประมาณนี้เหรอคะ
อ๋อเป็นอย่างนี้ครับ
เราใส่ตัวเทียน
อ๋อพี่อ่าไทเทียนก่อน
ว้าว อ่ะแล้วปุ่นลองถือ
อ๋อ
สวยอ่ะ
อ่าโอ้ย
น่ารักเลย
เหมือนกับในหนังในละครสมัยก่อนเลยที่เขา
ถือโคมแบบนี้
ถือกันนะฮะซาลาเปามาแล้วเอาไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ จะนึกนึกถึงแบบบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าบุพเพสันนิวาสเออ
ตอนแบบสมมุติจะลงไปข้างล่างตอนมืดๆ
ใช
เอ่
ก็ต้องมีแบบว่าผู้โคมนำทางเป็นแบบไฟแสงสว่างใช่ไหมฮะโอ
อ มีโคมห้อยไป สวยงาม้มาก
แต่นี่รู้สึกว่าแสงมันดูสว่างนะครับไม่เหมือนอนาคตพวกเราเลยนะฮะ
ไม่ได้มืดมนขนาดนั้นเราทำ
<laughs> อ๋อยังไม่มืดเนาะ
เราทำบุญกันเยอะๆปลายปีนี้มันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ
โอเคได้ได้ ได้นี่นี่นะสวยงามมาก
อ่าอันนี้ก็สวยงามมากๆ ซึ่งอันนี้ก็คือมาลองทำได้เหมือนกันในงานของเรานะคะ
ครับ อ่ะคืนครับพี่
คุณพี่อยู่ถึงวันพรุ่งนี้เลยไหมคะ
ใช่ครับผมพรุ่งนี้วันสุดท้าย
พรุ่งนี้วันสุดท้ายยังอยู่ด้วยกันเนาะ อ่ามีเวิร์กช็อปเหมือนกันนะคะ
อ่ามีเวิร์กช็อปด้วย
ทุกคนลองมาทำกันได้นะ
อ่าโอเคโอเค
อ่าน่าสนุกเลยทีเดียว
นี่แล้วก็ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะฮะคุณขออนุญาตงานขึ้นมาให้ดูก่อนเลยดีกว่านะครับพอดีเมื่อกี้เนี่ยทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาก็เน้นเป็นการลอยกระทงแบบเป็น
ยังไง ได้เลย ค่ะ
virtual ด้วยใช่ไหมฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปด้านนู้นกันดีกว่า
เราไปนู้นดีกว่าเออ
ไปค่ะ ตามมาเลยค่ะ ขอบคุณคุณพี่นะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกนะ ลองมาทำกันได้นะคะ